กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ฟุตบอลกับแอดมินเช่นเคยนะครับซึ่งคู่นี้นะฮะเป็นคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเปิดหัวพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับท่านผู้ชมเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับโดยปีศาจแดงการคุมทีมของโอเลกุนนาร์โซลชานะครับส่วนลีดยูไนเต็ดนั้นการคุมทีมของมาเชโล ปิเอลซานะครับซึ่งทางด้านฝั่งของอังกฤษนะครับเขาก็นิยามคู่นี้ว่าเป็นสงครามกุหลาบนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าตำนานทั้งสองทีมเนี่ยมันมีเยอะมันก็เลยทำให้แมตช์เจอกับแมนยูและลีดเนี่ยเขาเรียกว่าสงครามกุหลาบ และวันนี้นะครับเรามาชมบทวิเคราะห์และก็สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ โดย จากแอดมินเม้งนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับเตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแข่งขันกันวันที่ 14 สิงหาคมนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู สภาพความพร้อมล่าสุดกันหน่อยนะครับ ที่เห็นขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้นะครับ รายชื่อนักเตะที่คาดการณ์กันว่าจะไม่ได้ลงสนามนะฮะเริ่มตั้งแต่ที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โห เรียกได้ว่า รายชื่อเป็นหางว่าวเลยนะฮะอ่ะไล่เรียงกันอย่างนี้นะฮะเริ่มต้นที่มาคัสแรชฟอร์ดท่านผู้ชมคงรู้นะครับว่า มีการบาดเจ็บที่ไหล่ไปผ่าตัดนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออเล็กซ์เตเลส ก็คงไม่มีชื่อแน่นอนมีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือเอดิสันคาวานี่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ประเทศอุรุกวัยนะครับโดย ทางสื่อนั้นบอกว่าจะได้เวลาพักเพิ่มเพราะว่าถ้าหาก จะกลับมาเนี่ยก็ไม่ทันเหมือนเดิมเพราะต้องโดนกักตัว14 วันนะครับก็เลยได้พักเพิ่มตอนนี้คาวานี่อยู่ที่อุรุกวัยนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับก็คือราฟาเอลวาราน น่าจะยังไม่พร้อมเพราะว่าเพิ่งปิดดีลตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ว่าจะเปิดตัวในวันนี้ก็คือวันพุธนะครับก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ลงสนาม ส่วนอีกคนหนึ่งที่ติดโควิด -19 นะครับนั่นก็คือดีนแฮนเดอร์สันโดยในแหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้เจ้าตัวก็หายจากการป่วยโควิดแล้วแต่ในเรื่องของก็ยังมีเชื้อจางๆอยู่นะครับฉะนั้นจะได้พักต่อไปฉะนั้นนัดนี้จะเป็นหน้าที่ของดาบิด เดกา ส่วนรายต่อมานะครับก็เป็นฟิลโจนอันนี้แน่นอนนะครับไม่มีอนาคตแล้วล่ะแล้วก็ยังมีสภาพความฟิตที่ ยังไม่เต็มร้อยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งล่าสุดนะครับที่ตรวจพบติดโควิด -19 นะนั่นก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ส่วน2คนสุดท้ายเอริกเบยี่กับ เดียโลทั้งสองคนนี้ไปเล่นให้กับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ของพวกเขานะครับในการทำศึก ฟุตบอลโอลิมปิกเกมที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ไม่น่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะเรามาดูสภาพความพร้อมของทีมนะฮะล่าสุดทีมนิวอ่ะเริ่มตั้งแต่ แมนยูปิดดิวนะฮะเจดันชันโชได้สำเร็จนะครับแต่ว่าเนี่ยชันโชเพิ่งมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าซ้อมได้2วันฉะนั้นนะครับ อาจจะต้องนั่งสำรองไปก่อนในนัดเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะยังไม่เสี่ยงนะครับเพราะเพิ่งมา ซ้อมกับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาบอก training on Monday ประมาณนี้ฮะก็ยังไม่น่าจะพร้อมแต่ว่าอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองเดี๋ยวซื้อใจโอเลกานาโซชาอีกทีหนึ่ง ส่วนราฟาเอลวารานนะครับนี่ก็เพิ่งปิดดีลมานะครับแล้วก็จะเปิดตัวในวันพุธ เขาบอกWednesday เขาว่าวันพุธประมาณนี้ฮะก็บอกว่า อาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะเจอกับลีดเหมือนกันกับรายของเจเดนโช ส่วนต่อมาครับนั่นก็คือดีนแฮนเดอร์สัน ซึ่ง ติดโควิด -19 เขาบอกติดโควิด -19 แล้วก็มีเจสซี่ลินการ์ดด้วย ที่ติดโควิด -19 นะครับฉะนั้นไม่มี2คนนี้แน่นอน แล้วก็มีเอริกไบยี่นะครับแล้วก็ ดิยาโล ไปเล่นให้กับทีมชาติของพวกเขาในศึกโอลิมปิกเกมที่แอดมินได้กล่าวไปนะครับ ในส่วนของ มาคัส แรชฟอร์ดอเล็กเตลิสนะครับบาดเจ็บยาวประมาณนี้นะครับส่วนอองตินี่มาซิยาวกลับมาแล้วในการรักษาอาการบาดเจ็บกลับมาฟิตละเพราะในช่วง pre-season ในเกมนัดสุดท้ายเนี่ยก็ได้ลงเล่นนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ <coughs> เขาบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เป็นดาวนี่เจม แล้วก็ ชันโชนะฮะอาจจะได้ลงเล่นแต่ก็ต้องซื้อใจโอลิกานาโซชาอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเขา คาดการณ์ประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายนะฮะนั่นก็คือเนวิยามาติชนะครับ ก็น่าจะ มีโอกาส ได้เปิดตัวในนัดแรกนะครับโดยอาจจะได้ลงเป็นตัวจริงเขาคาดการณ์ไว้นะครับเพราะว่านักเตะคนนี้ฟิตแล้วก็เล่น pre-season ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ นี่คือฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เราขยับมาที่ทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดกันหน่อยท่านผู้ชม นักเตะที่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็มี ดิโก้ยอเรนเต้ตรงนี้ยัง บาดเจ็บอยู่นะครับ จูเนียร์ฟีโป ตัวนี้ก็ยังบาดเจ็บซื้อเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มี เจเรมี่ ชาเลสโชตัน ที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับในส่วนของสภาพทีมณตอนนี้นะฮะ ทางยุงทองลีดยูไนเต็ด มาเชโล ปิเอลซ่านะครับ ยอมรับว่าคาวินฟิลิป ยังไม่มีความฟิตพอนะครับก็คงไม่ได้ลงเล่นคาวินฟิลิป ในนัดที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อย่างแน่นอนนะครับเขาก็ให้ประมาณนี้แล้วบอกว่า โดยจะเป็นรูบินคอสเราบอกรูบินคอสอาจจะได้ลงทำหน้าที่แทนประมาณนี้นะครับ ในส่วนของดิโก้ยอเรนเต้และจูเนียร์ฟีโปเพิ่งซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์2คนนี้ก็ยังไม่มีความฟิต แล้วก็ ยังมีการบาดเจ็บติดตัวมาด้วยเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ มีคนหนึ่งที่ อาจจะพร้อมลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับนั่นก็คือสจวต ดัลลัส ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายของลีดนะครับนี่คือ ความพร้อมของลีดยูไนเต็ดกับแมนยูนะครับ เรามาดูราย line-up แล้วก็ 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบใหม่ใช้ไหลนะครับหลังจากปิดดีลเชลันเจนโจเป็นการเล่นเกมรุกเต็มตัวฮะในระบบ 4-3-3 นะครับเราไปดูกันหน่อยว่ามีใครลงกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับที่ไม่มีดีนเฮนสันติดโควิด -19 เป็นดับบิด DKR กองหลัง 4 คนทางด้านซ้ายลูกชอเซนเตอร์คู่กันนะครับแฮร์รี่แม็กควายจับคู่กับวิกตอร์ลีเนเลิฟเนื่องจากราฟาเอลวารานยังไม่พร้อมทางด้านขวาก็จะเป็นอารอนวันปิสกา ส่วนแผงกองกลางนะครับก็จะเป็นพอลบา หลังจากที่มีข่าวแต่ตอนนี้เนี่ย ปารีสไปปิดดีลเมสซี่ก็เลยจะต้องอยู่กับแมนยูต่อ ส่วนตรงกลางนั้นน่าจะใช้ความเก๋าของเนวยามาติชยืนอยู่ตรงกลาง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สซึ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในช่วง pre-season นะครับ ส่วน3ประสานนะครับคาดการณ์นะฮะ ทางด้านซ้ายเป็นดาวเนียลเจมตรงกลางเป็นอองโตนี่มาซิยาว ทางด้านขวาเป็นเมสันกรีนวูดนะครับ นี่คือคาดการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะมาในระบบ 4-3-3 ท่านผู้ชมชอบหรือเปล่านะครับแฟนปีศาจแดงเนี่ยอันนี้คือคาดการณ์นะครับเราขยับมาที่ของลีดยูไนเต็ดกันหน่อย ที่จะมาในระบบ 5-4-1 นะครับซึ่งเรียกได้ว่า มาเชโล ปิโอซ่านี่เน้นผลการแข่งขันเหลือเกิน เราไปไล่เรียง รายชื่อนักเตะของ ลีดยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับเริ่มต้นผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นอลัน เมสลิเย่ กองหลัง 4 คนนะครับ ทางด้านขวาเป็น ลุคส์ไอลิงส์ เซนเตอร์นะครับก็จะใช้ ปาสการสไตอิด จับคู่กับ เลียมสคูเบอร์ ส่วนซ้ายสุดฟูลแบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นสจวตเดล ส่วนแผงกองกลางนะครับอัดแน่นมาเลยทีเดียวนะครับทางด้านขวานั่นเป็นราฟินยา หุบเข้ามาตรงกลางก็จะเป็น โรสดิโก ยืนอยู่ค้ำอีกคนหนึ่งก็เป็นลูบินโคส แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็น มัสติอุสคลิก มัตติอุสคลิก ยืนตรงนี้นะครับแล้วก็สายสุดจะเป็น แจ็คส์แฮร์ริสัน ส่วนศูนย์หน้าทิ้งไว้คนเดียวเลยฮะนั่นก็คือแพทริกแบมฟอร์ดที่มึงต่อสัญญาฉบับใหม่กับลีดยูไนเต็ดไปนะครับ นี่คือ line-up ทั้ง 2 ทีมนะครับ เรียกได้ว่าแมนยูเปลี่ยนโฉมใหม่เป็น 4-3-3 นะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยอัดกองกลางมาถึง 5 คน เดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์ ของทางเมืองนอกกันหน่อยนะครับเขาให้ อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะค่อยๆอธิบายให้ฟังเขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฤดูกาลนี้เนี่ย มาโหดเหลือเกินซึ่งเซ็นสัญญาจอร์แดนซันโชและราฟาเอลวารานนะครับเข้าสู่ทีม ส่วนในวันเสาร์เนี่ย ก็จะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแต่ต้องซื้อใจกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาว่าจะส่งลงเล่นไหมแต่มีความเป็นไปได้นะครับอาจจะลงเล่นในช่วงครึ่งหลังก็เป็นได้ ในส่วนของลีดเขาบอกลีดอุ่นเครื่อง pre-season นะครับ คือยอดเยี่ยมเลยเหมือนรถไฟเหาะในซีซั่นนี้เล่นเกม pre-season มา 5 เกม โดยมี การถล่มไปนะ 4-0 แล้วก็มีการ เล่นดีมากในช่วง pre-season นะครับแต่ว่าพวกเขานั้นนะครับ มีฤดูกาลที่ เลวร้ายที่จบลงด้วยการพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด6-2นะครับเขาก็คาดการณ์ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่า pre-season นี้เล่นโหดเลยเหมือนรถไฟเหาะฟอร์มโหดถล่ม 4-0 นะครับ ถล่มมาจากอัมสเตอร์ดัมประมาณนี้แล้วก็แต่ last season ซีซั่นที่แล้วแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป6-2ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ที่ออกมาเยือนในฤดูกาลที่แล้ว ส่วนแมนยูนะครับเขาก็บอกว่ามีความท้าทายในการคว้าแชมป์ ในฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากเพราะว่าลงทุนไปเยอะ แล้วก็เนื่องจากโอเลกุนาโซชานะครับประกาศออกมาแล้วว่าต้องการที่จะออกสตาร์ทในศึกพรีเมียร์ลีก ให้โหดไว้ก่อนต้องชนะ คือตั้งเป้าไว้ต้องชนะ15 เกมรวดนะครับถึงจะมีโอกาสลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เนื่องจากแมนซิตี้เชลซีเนี่ยออกมาโหดเหลือเกินนะครับซื้อกันมาเยอะฉะนั้น สื่อยังมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อนะครับแล้วก็ เขาก็คาดการณ์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะ2-1นะครับอันนี้คือทางฝั่งของเมืองนอกนะ ส่วนความคิดเห็นล่าสุดยังไม่มีนะครับของแฟนบอลจากทางต่างประเทศนะครับยังเงียบอยู่ นี่คือการวิเคราะห์ของแอดมินกับสื่อต่างประเทศนะครับแล้วแฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ทายผลข้างล่างนี้เล่นๆกันนะครับทายแล้วเรามาคุยกันหลังเกมสวัสดีครับ